ของภูเก็ตไฟท์คลับ
ครับ วันนี้ก็มาออกตู้เหมือนกันครับตู้ช่องแปดแต่ว่าเป็นตู้ที่ไร้เกมการพนัน ยี่สิบหกครับ เจ้าแผนครับนักสู้จากบุรีรัมย์วัยยี่สิบเก้าปีคู่ต่อสู้ยี่สิบเอ็ดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามกับหนึ่งร้อยแปดสิบลงตัวที่เจ็ดสิบครับ
โอ้โห
บราซิลโอ้โห
โอ้โหศอกฟันเข้าหน้าครับ
เหรียญทองแดงโอลิมปิกนะครับ มาลุ้นมาเชียร์เจ้าแผน
แม่ยังเข้าไม่ติดนะครับวิกเตอร์ โอ้โหบวกศอกครับแม่มีชะงักครับ
โอ้โอ้โอ้น่ากลัวเหลือเกินครับ บราซิลรายนี้ วิกเตอร์ซิวา
มาแล้วครับแม่ เตะกูน้องเลยครับ ให้น้องกลัวซะหน่อย
อ่ะเตะให้รู้จักครับซ้ายของเจ้าแผน ทางด้านของณัฐเกียรติพลานยี่สิบหก
ส่งมวยไม่มีลูกมวยมา ให้ทำให้เสียสมาธิครับวัดกันที่อาวุธ
เดินสาดซ้ายไปด้วยครับ ณัฐเกียรติอ้าว วิกเตอร์ต้องบังให้ดีครับ
แม่พยายามใช้ศอกนะครับหลายครั้งครับ โอ้ย
โอ้
เจ็บเจ็บคันๆครับ
อ้าวครับ
วิกเตอร์ลายแขนโอ้โหเจอศอกของณัฐเกียรติไปเหมือนกันครับ ยังคงไว้ลายนะครับ ยิงหมัดขวา
เตะ เตะซ้ายถีบซ้ายไปเรื่อยครับณัฐเตอร์โดนซ้ายเยอะเหลือเกินครับณัฐเกียรติก็ไม่ประหยัดเลยครับดูครับ
นี่นะครับเกมสามยกต้องดูตัวอย่างคู่นี้นะครับออกอาวุธกันตลอดครับเข้าไปครับพยายามหาเหลี่ยม หาหลักในการเตะครับ จิ้มซ้ายลำตัวฮุกขวา
ขอบคุณน้องๆหัวหน้าคณะที่เข้าใจในเกมการต่อสู้แบบนี้นะครับ
โอ้ดูเหมือนว่าจะอึดอัดนะครับตอนนี้วิกเตอร์ใส่กันเต็มๆอยู่แล้ว ไปซ้ายขู่เลยครับต้นยกครับณัฐเกียรติ อยู่ที่วิกเตอร์เลยครับจะทำยังไง
อ้าวที ทีต่อทีทีต่อทีครับวัดกัน ก้าวแล้วเสียบก้าวแล้วแทงตั้งไว้แม่จะพลิกครับ
โอ้โหดูครับซ้ายผ่านตลอดจริงๆครับแข้งซ้ายของณัฐเกียรติ จิ้มขวาโอ้ตอนนี้ครับวิกเตอร์ ไม่มีอะไรต้องเสียเลยครับ โอ้หลุด
แม่ ได้ยินกองเชียร์หรือเปล่าครับเดิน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 
โอ้ย ด้านของวิกเตอร์ซิลวาต้องเดินเข้าหาครับ ขยับไปเจอแข้งซ้ายอีกแล้ว โอ้โหนี่ครับเตะซ้าย โอ้โหสมันเกลอเสมอกันไปนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นไฟแจ้งเกิดของวิกเตอร์ซิลวานะครับที่สามารถยันเสมอกับณัฐเกียรติพรานยี่สิบหกนักชกจอมเก่าไปได้ครับ